เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สมาคมเสริมสร้างชีวิตหรือ Living Recovery Center เป็นองค์กรที่ส่งเสริมให้ผู้มีประสบการณ์กับโรคจิตเวชคนพิการประเภท 4 ผู้ป่วยจิตเวชที่อยู่ในระยะฟื้นฟู และผู้ที่มีความเสี่ยงตามเกณฑ์การให้บริการ สามารถกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติ และเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้อีกครั้ง ผ่านการทำกิจกรรมกลุ่ม การพัฒนา และฟื้นฟูสุขภาวะทางจิต ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างยั่งยืน สมาคมเสริมสร้างชีวิตสมัครขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการตามมาตรา 3 กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งสปสช.มีระบบช่วยสนับสนุนงบประมาณให้กับองค์กรภาคประชาชน ในกรณีที่สามารถจัดบริการดูแลและฟื้นฟู สุขภาวะทางจิตได้อย่างมีมาตรฐาน เพื่อเป้าหมายคืนบุคลากรสู่สังคมอย่างเท่าเทียม นอกจากนี้สปสช.ยังมีนโยบายเตรียมขยายเครือข่ายการฟื้นฟูสุขภาวะทางจิตไปยังโรคอื่นๆ เพื่อให้คำปรึกษากับผู้ป่วยเรื้อรัง ให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าทางองค์กร Living เนี่ยค่ะก็เป็นองค์กรที่จะช่วยเติมเต็มนะคะสามารถจัดหาบริการให้กับกลุ่มผู้ป่วย ที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงระบบหลักบริการที่เป็นกระแสหลักที่ผ่านมาเนี่ยทางองค์กรก็อาจจะต้องพึ่งงบประมาณในส่วนอื่นแต่วันนี้เข้ามาสู่ในระบบเนี่ยสามารถสนับสนุนงบประมาณให้ท่านเนี่ยเอาไปให้บริการกับผู้ป่วยกับประชาชนที่มีความจำเป็นทางสุขภาพด้านนี้ระบบหลักประกันจริงๆก็ต้องพึ่งพิงบริการของท่านนะคะเพราะว่าเราไม่มีบริการแบบนี้เลยเราเรียกว่าเป็นหน่วยบริการที่รับการส่งต่อทางด้านจิตเวชนะคะทำด้านเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพก็เป็นลักษณะการจ่ายเป็นรายหัวก็คือต่อ1คนไข้1ท่านนะคะก็จะต้องมีชุดบริการในลักษณะของบริการที่ทำโดยมาตรฐานโดยทางกรมสุขภาพจิตท่านก็ให้มีการกำหนดมาตรฐานบริการมาบริการนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเรียกว่าเป็นระยะก็จะต้องมีการให้บริการต่อเนื่องกันไปก็เราจะจ่ายให้ต่อครั้งต่อครั้งคือต่อคอร์สที่ให้บริการลักษณะนี้เป็นหน่วยบริการที่รับการส่งต่อเนี่ยค่ะทางด้านฟื้นฟูสุขภาพทางจิตเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะ Living ดังนั้นถ้าเกิดองค์กรที่ทำเรื่องบริการเหล่านี้ก็ต้องมีความชัดเจนในที่หนึ่งคือต้องมีคนก็คือมีบุคลากรที่ให้บริการที่ผ่านการอบรมอันที่สองคือตัวองค์กรต้องมีความชัดเจนของความเป็นองค์กรที่เป็นทางการอาจจะไม่ต้องเป็นนิติบุคคลก็ได้นะคะเป็นองค์กรที่เคยให้บริการแล้วก็มีผลงานเป็นเชิงประจักษ์ไม่ใช่เฉพาะด้านสุขภาพจิตเนาะทุกๆด้านที่จะเข้ามาเป็นบริการที่ทำโดยภาคประชาชนก็ต้องผ่านกระบวนการรับรองคนรับรององค์กรแล้วก็รับรองมาตรฐานการให้บริการทั้ง3ส่วนค่ะ
เราทำเป็นศูนย์บริการคนพิการมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะ โดยภายใต้ร่มเงาของสมาคมเสริมสร้างชีวิตนะครับตอนนี้ ในตอนที่เราที่ทำเนี่ยเราก็ เขียนโครงการของงบประมาณจากทางภาครัฐนะโดยพม.จังหวัดนนท์ให้งบประมาณมาแต่มันก็มีข้อจำกัดในการใช้เงินเพราะว่าต้องเป็นบุคคลที่ในพื้นที่จังหวัดนนท์เท่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นคนนอกพื้นที่จังหวัดนนท์เนี่ยเราก็ต้องแบกรับภาระในส่วนนี้เพราะว่าเราเบิกค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ไม่ได้แต่ตอนนี้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของสปสช.ที่เป็นหน่วยร่วมดำเนินการผ่านเกณฑ์ต่างๆก็จะทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะทำงานให้บริการได้มากขึ้นครับผู้ป่วยที่จะเข้ามาจะต้องผ่านการรักษาโดยขั้นตอนของหมอที่จะรักษาความเจ็บป่วยอันนั้นไม่ก่อให้เกิดอันตรายในสังคมของผู้อบรมด้วยกันจะต้องมีการทานยามีการรักษาต่อเนื่องเมื่อท่านเหล่านั้นได้ มีสุขภาพต่างๆในเรื่องของการรักษาดีขึ้นเป็นลำดับแล้วดูแลตัวเองได้เราก็จะคัดกรองเสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการอบรมได้
แล้วเมื่อคัดกรองส่วนนั้นเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะมีการประเมินศักยภาพ หลังจากที่ประเมินศักยภาพแล้วก็จะวางแผนเป็นรายบุคคล เมื่อวางแผนรายบุคคลแล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นบริการของทางสปสช.สนับสนุนก็คือการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคจิตเวชที่เป็นและก็การคืนสู่สุขภาวะ หมายความว่าเขาก็จะสามารถดูแลตัวเองได้ดี มีปฏิสัมพันธ์ในสังคมก็จะมี support group ระหว่างผู้ป่วยด้วยกัน เท่าที่ผ่านมาเราพบว่าคนที่เข้ามารับบริการที่ Living จะมีความเข้มแข็งขึ้น มีความมั่นใจขึ้น ไม่รู้สึกว่าถูกตีตรา แล้วก็สิ่งหนึ่งคำแรกที่ทุกคนมักจะพูดก็คือว่าเขามีเพื่อน แล้วก็เขากลับสู่สังคมได้ บางคนก็กลับไปเรียนหนังสือ บางคนก็กลับไปทำงาน หรือบางคนก็กลับทำงานที่นี่ หรือบางคนก็ สามารถจะกลับไปอยู่กับครอบครัวได้อย่างดี
ถ้าเกิดเป็นช่วงนี้ก็เข้าร่วมกิจกรรม 3 วันครับ มีเรียนศิลปะบำบัด การสื่อสารเพื่อสานสัมพันธ์ support group กายใจสดใส แล้วก็รักษาชีวิตรู้สึกอบอุ่นนะครับอยู่ที่นี่ก็มีเพื่อนแล้วแบบทุกคนก็ช่วยกันทำงาน เจ้านายก็แบบว่าเข้าใจรับฟังลูกน้องอะครับได้ลองฝึกทำงานจริง คือความรับผิดชอบ ที่นี่ก็ช่วยงานกัน มีงานอะไรเขาก็ช่วยกันทำงาน พัฒนาสุขภาวะให้มันแก้อาการป่วยต่างๆ ด้วยตัวเองอะครับ แล้วก็อย่างเช่นแบบว่าใช้การสื่อสารอย่างสันติอะครับทำให้ คุยกับพี่ชายแฝดได้ ตอนแรกมีปัญหากันทะเลาะกัน ไม่แยกกันอยู่ แต่ว่าก็ใช้การสื่อสารอย่างสันติ สื่อสารกับเขาก็ทำให้คุยกันได้
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ